ข้าวเช้านี้กับขั่วแมงจ้า จี่หนังเค็มเด้อพี่น้องเด้อ มากินกับคุณยายเด้อจ้า แซ่บๆ นัวๆ หนังเค็มนัวๆ แกงปลาค่อใส่หน่อไม้ส้มค่ะ สำหรับเช้านี้ก็กินแค่นี้ก็พอเนาะค่ะเนาะ ข้าวเหนียวใหม่จ้า แกงปลาค่อใส่หน่อไม้ส้ม แล้วก็ขั่วแมง มาเด้อจ้าพี่น้อง มาค่ะ กินข้าวยามเช้าๆ จี่หนังเค็ม แบบนัวๆ จี่ใหม่ๆ มันก็หย่ำได้ค่ะ ขั่วแมง กินแล้วก็ไปเฮ็ดงานจ้ะ ไข่เต็มท้องเลยค่ะ บ่มีแจ่วจ้ำเนาะค่ะเนาะ ขออนุญาตกินข้าวก่อนเด้อค่ะเด้อ สำหรับคลิปนี้ ฝากไว้เป็นกำลังใจให้แหน่เด้อจ้าเด้อ พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ